วันนี้มาดูป้ารัตนากินข้าวกันดีกว่า EP เท่าไหร่แล้วเราเนาะ
EP 4แล้ว
4ไปแล้ว EP 4 EP 4เรามาดูป้ารัตนากินข้าวกัน
เอ้ย EP 4
เจ๊อร่อยไหมจ๊ะ
อืม
เอาอีกไหม
โอ้ไม่เอาแล้ว
กินก่อนเนาะ วันนี้เรากินพาป้ารัตนากินข้าวเราก็เลยมาถ่ายให้ดูชิวๆน้าจะเอาอะไร น้าเอาอะไรไหมจ๊ะ
เขากินอยู่ไปชวนคุย
น้ำเขาล่ะน้ำ
นี่ไงวางไว้ตรงนี้
อืม
น้ำขอน้ำ กินน้ำกินน้ำ
อืม
เจ๊หนูขอโทษจ้ะนี่ช้อนอยู่นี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 ่
จ้าจ้า อืมอืมอืม
โอเค ขอโทษที
ตามด้วยน้ำส้มหน่อยนึง
น้ำหมอกินน้ำส้มเนาะ
อืมเจ๊เข้ามาแล้วเนี่ยอืม
เจ๊อะไร เจ๊ไหน
ได้ยินเสียงนี่ไงเจ๊จุก
เนี่ย
เจ๊จุก ตกใจอะไรที่อยู่กับเจ๊จุกทั้งวัน
ใคร
นะหมออยู่กับเจ๊จุกทั้งวัน
อิ่มไหมข้าวอ่ะ
เจ๊ดีค่ะอิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วใช่ไหม
จ้ะ
ไม่เอาสักหน่อยอ่ะ
เออเจ๊ทานเยอะเลย
เออ
แม่น้ำส้มน้ำส้มให้น้ำหมอ
ชีวิตจริง เขาคุยกันกับ
กินข้าวหมดว่ะ
เจ๊เยอะ
ทำกับข้าวเลี้ยงน้องเหนื่อยไงเจ๊จุก
ถอนหายใจเลยอ่ะ
เหนื่อย อืม
อุ้ยจับมือให้กำลังใจพี่ แล้วน้ำหมอชวนหนูกินข้าวมั่งสิ
เอาอีกไหม
เจ๊หนูอิ่มแล้วค่ะพอแล้ว
อิ่มแล้ว เนี่ยกินเสร็จแล้วเดี๋ยวกินน้ำส้ม
เรียบร้อยวันนี้เจเรียบร้อย เจน่ารัก ใช่ปะ
เดี๋ยวจะลุกมาก็อาบน้ำเลย
โอ้ใส่ลุงเหรอเจ๊พูดถึงโอ้ย
เออ
ดีใจไหม
นี่แหละ
ดีใจไหมล่ะ
ดีใจที่พระเขาพูดถึงอ่ะ
พี่น้องอยู่ข้างๆดีใจไหม ฮะ
ดีใจค่ะ
อืม
โอ้พูดกับเจ๊จุกขาด้วย
คุณไม่ต้องตอบอะไรกันนะ พระรู้ดีหมด
เออว่าดูดิ
เอาล่ะว่ายหนูก็ดีใจไงเจ๊พูดกับเจ๊จุกค่ะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกินเสร็จจะลุกมาก็อาบน้ำเออเออเดี๋ยวจะลุกมาพี่น้องเราทั้งนั้น
โอ้ยใส่ลุงด้วยเนาะ จ้ะ จ้ะ
พูดรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ๊พูดอย่างนี้ดีมากเลย
อืม
หลายรอบแล้ว
พระจุนเจือเจ๊
อืม
ให้เจ๊จุกรวยๆได้ไหมล่ะ
แน่นอนที่เจ๊เราอ่ะ
มาเดี๋ยวเอานี่ใส่หน่อย
จ้าอะไรอ่ะ
มา ตักไม่หมด
โอเค
หมดไหมแม่
อ่ะอาปากอีกคำเดียวหมดแล้วเอออาปากมา
มาจาก
เออ
แล้วก็น้ำส้ม
เจ๊จุกป้อนคำใหญ่จังเลย
หมดแล้วคำสุดท้าย
เอาอีกไหม
ชีวิต
พอเนาะเอาอีกไหม
พอแล้วเจ๊
อืม
อิ่มเหรอนะ
ชีวิตจริงเจ๊พูดตรงไปตรงมาอย่างนี้
ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมา
เรื่องจริงเลยชาวบ้านเขา
อ่ะ
เอาน้ำเปล่ากับ
พูดกัน
ก็บอกน้ำอยู่ไหนกินน้ำ
น้ำส้มอ่ะอันนั้นโน่นโน่นโน่น เอาน้ำให้
ใครอยู่ในบ้านมั่งมีไหม
อยู่หมดแล้วหลานและเหลน
เหรอ
อืม
แม่อันนั้นน้ำส้มก่อนแล้วนี่ค่อยน้ำเปล่า
มากินข้าวเสร็จต้องจิบน้ำเปล่า
อ่าได้ได้ได้
จิบน้ำเปล่าก่อนนะ
อ่ะจิบน้ำเปล่าก่อนเนี่ย
แล้ว
ขอบคุณนะเจ๊จ๋า
แล้วไอ้วิตามินที่หมอให้มา
เออหลังอาหารนะมา
เดี๋ยวแป๊บนึง
แก่แล้วก็โรคเยอะอย่างเงี้ยเนาะ
แม่อายุขนาดนี้ไม่มีโรค
ไม่มีโรคอะเดินไม่ไหว
ไม่มีโรคอะไรไม่ได้เดินไม่ไหว
เจ๊เขารู้ดีครอบครัวใครเป็นยังไง
หก หก
ครอบครัว
60ขนาดนี้แม่ยังไม่มีเป็นไรเลย
ดีแล้วนี่แหละ
ยัน 66ถึงมาอ่อนแอ
โอ้ยขี้โม้ทั้งพี่ทั้งน้องเลยอะ
อะไรน้ำส้มกินหน่อย
จ้าขอบคุณนะเจ๊
กินน้ำส้มแล้วเดี๋ยวก็
คุยกับเจ๊นะเสียงสองด้วยอะ
เธอไม่ต้องมาสอนหรอกพระรู้ดีหมด
ไม่ได้สอนซะหน่อย
กินน้ำส้มอีกหน่อยเดี๋ยวกินยา
แม่เนี่ยไอ้
เอายา
จ้า
วิตามินอะ
อืมกิน
ยาอะไรอะเจ๊
นี่เนี่ยน้ำส้มกินไปก่อนเดี๋ยวยาเขากิน
ค่อยกินยาหลังอาหารวิตามินนะคะเป็นวิตามิน
วิตามิน เนี่ยน้ำส้มเนี่ยอร่อยไหมล่ะ
ดี
บำรุงใช่ไหม
เออไม่ใช่ยา
เจ๊เนี่ยพ
จี
ระจัดการนะ
วิตามินเพิ่มโพแทสเซียมที่หมอให้มาค่ะ
หนูรู้ชีวิตจริงเลยเนี่ย
อืม
พระจัดการเจ๊มาก
ชีวิตจริงก็เป็นนางพยาบาลไง เอาแล้วหมออย่าไปจับเดี๋ยวเปื้อน
อีกอึก
อะไรอะ
อีกอึก
อันนั้นน้ำส้มจ้ะนะ
น้ำส้มนะเอาไปจับฝาตรงนั้นเช็ดมือเช็ดมือ
น้ำส้ม เขาไม่ให้พูด
ไม่ต้องพูดเขาพูดเขารู้กับพี่สาว
คนอื่นพูดไม่ได้
อ่ะงั้น
เขา
พี่น้องพูดได้
เจ๊จุกพูดไปไม่พูดแล้ว
เออไม่ต้องมาสอนเขาหรอก
สมหน้า
เอา
พระเขาพูดกับหนูเลย
เออกินอีกหน่อย มันน้ำส้มแหละ น้ำอารมณ์ไม่กินสักอึกสองอึก
ถ้าอย่างนั้น พี่น้องก็อยู่ด้วยกันสองคนเลยนะไม่อยู่ด้วยแล้วนะถ้างั้นอ่ะ
เออ
ก็ไปไหนก็ไปเถอะ ชีวิตจริงอะพระพูดกับเราอย่างนี้เลย
เหรอ
ไม่เคยง้อกันเลยนะ
อืม
น้องเจ๊ใส่ลุงจิตเนี่ยไง
อ่าใส่ลุง
เจ๊ต้องจำ
และ
จิ๊ก
แม่นๆ
อืม
และนาและเจ๊รัตนารักหนูไหมจ๊ะ
เอ้ยคุณเป็นใครล่ะ
เออ
เป็นชาวบ้าน
เป็นลูกเจ๊จุกอะ
พระสงฆ์เขาพูดให้เราฟังหมดเลย
เป็นชาวบ้าน ไม่แล้วถ้าหนูเป็นชาวบ้านเจ๊รักไหมจ๊ะ
มาพูดอย่างนี้นะ
เนี่ยโหกินอิ่มแล้วเป็นไงอะ
อย่ามาพูด
เจ๊มันเป็นใครนะมาพูดในบ้านเนี่ย
เออมันอย่ามาพูดเดี๋ยวเจ๊โดน
อ่ะงั้นกินน้ำไปจ้าแล้วเดี๋ยวกิน
อย่ามาพูด
ไม่ต้องมาสอน
ยา
นะ
เจ๊เขาเป็นคนดีในบ้าน
ตามใจ
กินพันติ
น้ำส้มหมดยังอะ
น้ำส้มหมดยังอ่ะกินน้ำส้มก่อน
ยังเหรอโอเค
ไม่ต้องมาพูดหรอกนะ
พูดยังไม่ได้
เรารู้ในจิต
อย่ามาบงการ
เจ๊หนูรู้ในจิตใจเลยพระสงฆ์พูดอย่างนั้น
เออ
ไม่หนูพูดกับพี่จอยหนูพูดกับพี่
อย่างนี้อย่างนี้งั้นน่ะ
น้ำหมอหนูคุยกันหนูไม่ได้
จอย
นี่แหละไม่ใช่ชีวิตบ้านนี้เลยก็พูดกันน่ะ
คุยกับน้ำหมอ อืมใครพูด
เดี๋ยวนะแต่ลุงมาแล้วใช่ไหม
พอยังกินอีกไหมพอยัง
พอแล้วก็ได้เจ๊พอแล้ว
ไม่กินให้หมดอ่ะกินโอ้
ไม่ตรงแม่ไม่ใช่ตรงก้นๆมันมีเขาเรียกอะไรเกล็ดของส้มด้วยไง
ท่าทางไม่หมด ก็กินยากกินเย็นยังไงล่ะ
มันต้องเอา สวดซะแล้ว
เอายาให้เลยก็ได้
ไม่น้ำส้มมาแม่มันเกล็ดอยู่ข้างล่างอ่ะน่าจะกินเกล็ดส้มตรงนั้นด้วยป่ะ
ปล่อยไปเลย อ่ะแบมือ
พอแล้วเจ๊เนาะ
วิตามิน
อะไรอ่ะ
เนี่ยไข่ปลายาวิตามินไม่ใช่ยาเป็นวิตามินเออ เนี่ยน้ำ
คม
<laughs> ยาคมเป็นไง
เออ
ขมไม่ใช่คม
อ๋อ อ๋อขม
โฉม
ขม
ขม
อ๋อเออนั่นแหละดูดน้ำไปเยอะๆเลย
โอ้น้าหมอก็กินยาง่ายเนาะ
อืม
ชีวิตบ้านเราอ่ะเขาพาเขารู้เรื่องเขาโดนบันดาลแล้ว
อืมอืม อืม
อาเจ๊จุกจะกินข้าวยัง
อ่ะแม่เอาแก้วน้ำหอมมานี่ได้ไหมหนูเก็บให้
ไม่แม่จะกินข้าวยัง
อ่ะให้กินนะ
เดี๋ยวก่อนเหนื่อย
เดี๋ยวก่อนให้เขาต้องเสิร์ฟน้องให้อิ่มก่อน
เจ๊ดีแล้ว
เดี๋ยวน้องกินอิ่ม
อิ่มนะ
ดีแล้วค่ะเจ๊
อิ่มไหม
อิ่มขอบคุณค่ะ
เออ
โอ้ยพูดพออ่ะคนลุก
อุ้ยพูดเพออ่ะ
คุณนะพวกคุณนะเป็นยังไงพารู้เรื่อง
ไม่ใช่ เวลานะพูดเพอแล้วน่ารักมากเลยอะขอบคุณ
พูดกับแม่
ที่บ้
ค่ะ
พูดกับแม่ทั้งวันขอบคุณขอบคุณทั้งวัน
านเราอ่ะเป็น เจ๊บ้านเรามีกี่คนยังไงพารู้เรื่องหมด
นะ
อ่ะแล้วมีกี่คนนะตกลง
เฮ้ยเขานับเป็นบุคคลน่ะ
อ๋อแล้วมีกี่คนล่ะนะ
กูไม่ตอบมึงหรอก เป็นใครมาจากไหนอะ
อุ้ย เจรัตดา
เออ
เจ๊
เขาพูดกู
ฮะ
มันเป็นใครอะอย่างเงี้ย
มึง อ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นชาวบ้านมั้ง
เออ ไม่ใช่ลูก
ที่หลังไม่ซื้อ
ทำไมเจรัตดาตามใจน้องจังเลยอ่ะ
เจ๊เลย
เออเจ๊
เอ้ยตามใจที่ชีวิตจริงอะ
อ้าว
บ้านเรารู้ดีกันหมด ป้าโดนจิตใจอะ
ปล่อยให้พี่น้องปล่อย
อืม
อ่ะคุยกันอ่ะแม่อยากคุยคุยไปเขาไม่คุยกับหนูก็
ให้พี่น้องเขาคุยกัน
เจ๊มันไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านเลยนะ
เออ ไม่ต้องไปฟังเขาเดี๋ยวใส่ลงมา
เออนั่นไงพูด
นั่นแหละ
ไม่ให้เข้าบ้านหรอก
ถึง พี่น้องจริงเออมึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจก็มา
ไปล็อกบ้านไว้ก่อน ไปล็อกบ้านไว้ก่อนพี่จอย
ไม่ให้เข้าทั้งตำรวจทั้งใส่ลุงอ่ะไม่ให้เข้าหมดอ่ะ
เมื่อแหละตำรวจจะยิงมึงเลย
อ่ะ
ยิงได้ไงก็ไม่ให้เข้าอ่ะ
เอ้ย
พี่จอยพี่จอยเดี๋ยวไปล็อกบ้านไม่ต้องให้น้าใส่ลุงเข้า
เจ๊พูดอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
กินยาเก่งซะด้วยนะ2
เออ
เม็ดกินธรรมดามาก่อนไม่เอาเลยนะทิ้งเดี๋ยวนี้กินง่าย
เก่ง
เจ๊จุกเดี๋ยวหนูไป ล็อกบ้านเนาะไม่ให้เจ๊ใส่ลุงเข้านะ
มึงอะล็อกไม่ได้หรอก
เอาทำไมล่ะมันดึกแล้ว
เป็นชาวบ้านบัญชาการอย่างนี้เดี๋ยวพระก็จัดสรร
ดึกแล้วเดี๋ยวหนูล็อกบ้านก่อนกี่
มึงทำยังไงทำเลยนะเดี๋ยวคนมายิงมึงอะ
อืม
ทำยังไงทำงั้นหนูไปล็อกบ้าน
เจ๊เชื่อในบ้านไว้นะชีวิตจริงเป็นยังไง
แม่ ทำไมเขาขี้ฟ้องจังอ่ะ
ไม่ได้ขี้ฟ้องหรอกพูดความจริง
โอ้โห
ทำอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
เจ๊ มันขึ้นเสียงแบบนี้นะพัดสายหน้าน่ะ
โอ้ ใครขึ้นเสียงใครเป็นคนขึ้นเสียงก่อนเถอะ
เอ้ย นี่แหละ
หนูพูดดีๆเบาๆนะหมอมา
แล้วไม่ดีหรอกไม่เบาเลย
โอ้โหจ้าแม่คนพูดเบา
ไม่ใช่ชีวิตบ้านนี้เลย
หืม
เถียงก็เขาเหนื่อยเดี๋ยวใส่ลงมาเดี๋ยวไปเถียงก็เขาเราเหนื่อย
จ้ะจ้ะ เดี๋ยวใส่ลุงมาก็รู้เรื่องหมด
เดี๋ยวใส่
เดี๋ยวนะ
นั่นแหละ
ลงมา
เสร็จลุงมาก็ให้
ก็ไม่ให้เข้าบ้าน
เอ้ยมึงไม่ต้องมาบัญชาการอย่างนี้หรอก
กุญแจอยู่ที่หนูอะ
ให้เข้าด้วยล่ะ มันน้องเราอะเนาะ
แต่น้องเราอะเจ๊ในไส้อะพระสงฆ์ก็
น้องเรา
เอาแม่แกะให้
พูดอย่างนี้เลย
น้องน้องในไส้ที่บอกอีน้องคนสุดท้องอะเหรอ
มึงไม่ต้องมาแต่งเรื่องหรอก พวกมึงอะพระรู้ดี
หนูมีพยานทั่วประเทศนะหนูบอกก่อน
เออ พระก็รู้ทั่วประเทศเลยว่ามึงไม่ใช่อ่ะ
อืม
หรือเจ๊อย่าไปเชื่อนะ
อืม
น้องเจ๊ยังไงยังไงเจ๊ต้องรู้ดีไว้เลย
แล้ว แม่แล้วเดี๋ยวพอนะลุงมาให้
เรียกแม่อย่างเงี้ยนะมึง
เอา
อย่าเรียกอย่า
ลืมเจ๊
ห้ามเรียก
เรียก
จุก
แม่
เจ๊จุกเดี๋ยวสับและอะไรวะเนี่ยแค่เรียกแม่แค่เอาสับใหญ่
เฮ้ยแจงนี่คือการสับครั้งแรกของวันนี้นะ
มึงอะไม่ใช่ชีวิตจริง
โอ้โ
วันนี้อยู่
เลยกูรู้
ห
บ้านทั้งวันไม่มีสับนะนี่เพิ่งสับครั้งแรก
ดี เจ๊มันบัญชาการจังเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเจ๊จัดการ
ทำไมหนูมาไม่ใช่หนูมาคุยกับเจ๊รัตนาทำไมต้องจงเกลียดจงชังหนูอ่ะ
เออเจ๊ มึงอะมาบัญชาการหุย พระรู้เรื่องหมดใจคอเป็นยังไง
เมื่อกี้ยังอารมณ์ดีอยู่เลยเนาะ
กินไม่กินกินอิ่มเสร็จปุ๊บมีแรงปั๊บ
เจ๊ก็
อย่าว่าหนูไหม
ว่าอีกแล้ว
ว่า
นะ
เออว่าทำไมอะเนาะ
ที่ไหนล่ะ หนูว่าที่ไหนล่ะเจ๊จุก
สารพัดชนิดเนี่ยมึงอ่ะ มึงไม่ใช่คนบ้านกูเลยนะ
สารพัดชนิดคืออะไร
พระพูดกันหมดเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวมันว่าจะจัดการ
พระอะไร
เจ๊เป็นพี่สาวคนโตนะ
อืม
ใช่ที่ไหน
เอ้ยว่าไหมเห็นดูมันว่าไหม
อืม มันไม่รู้
เออดีแล้วล่ะ
คนที่สองเจรัตดาเขาเป็นคนที่สองเอาสับอีกแล้ว
อ่าจ้ะ
โอ้ยนี่
เอ้ย
สับพวกมึงในปากไม่ดีอ่ะ
สับเฟี้ยงมาทางแจงด้วย
สับ
ชีวิตจริงเขามีค่ากันพวกมึงไม่มีค่าแต่พูดอย่างนั้นอย่างนี้
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยไปเลย มันใช่ที่ไหนนะเจ๊บ้านมันน่ะ
เออไม่ใช่บ้าน
น้องเจ๊พวก
อืม
ตายแล้วชีวิตเราไม่มีค่า
หนูทั้งนั้นเลยในไส้อ่ะ
เจ๊จุกไม่เหนื่อยเหรอฟ้องทั้งวันเนี่ย
แน่นอน กูฟ้องความจริงอ่ะพระให้พูดความจริงอ่ะ
อื อ
เฮ้ยบ้านกูมีอย่างนี้นะ
อย่าพูดโกสิ
น้ำหมอแต่งเรื่อง
โอ้ยเจ๊ดูมันพูดนะ
อย่าไปนั่นกับเขา
โอ้ดูสิขี้ฟ้องอีกแล้วเนี่ย
พูดยังไงปล่อยไว้
มึงอะเดี๋ยวมึงโดนคนยิงมึงหรอก
โอ้โห
โอ้โห บ้านเรานี่พุนไปหมดแล้วเนาะทั้งหลังเนี่ย
ตายไปเลย
ตกใจ
แล้วทำไมต้องยิ้มอ่ะ
ให้ตายไปเลยปากพูดอย่างเงี้ยนะ
ยิ้มทำไม บ้าน
พูดแล้วทำไมต้องยิ้มอ่ะ
ชีวิตหนูชีวิตจริงกันนะใส่ลุงจิ๊ด
นะเอ้ยแม่เอ้ยไม่ใช่เจรัตดาบ้านเจนี่หลังทั้งหลังนี่พุนไปหมดแล้วเนาะกระทรงกระสุนเต็มไปหมดเลย
ปากมึงพูดไปเถอะเพราะมึงไม่ใช่คนความจริงในบ้านนี้ไง
หนูเป็นชาวบ้านแถวนี้ไง
เอ้ยเดี๋ยวเขาก็รอมึงให้ตายเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ให้ดลบันดาลให้คนมาแอบยิงอ่ะ
ไปไปพอแล้วไม่กวนใจแล้วกินกินอิ่มแล้วก็
ไปเดี๋ยว
โอ้
พักก่อน
พี่โนดพี่ดนัย
พักเบรกก่อนเดี๋ยว
พัก
พี่ศัก
เตรียมตัว
เบรก
นิน
อาบน้ำค่ะเพื่อนๆ
เดี๋ยวเต็มตัวอาบน้ำนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP
โอเค เดี๋ยว
เจ๊เชื่อความจริงไว้นะ
EP ต่อไปเดี๋ยวจะหากิจกรรมอันอื่นที่เขาทำเป็นในชีวิตประจำวันนะคะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกัน
เจ๊เป็นพี่สาว คนโตแหละพ่อแม่รู้
คนโต
แก้เหงาเนาะ
เรื่อง
ฝากกด ติดตามกด Subscribe ช่องป้ารัตนาชาแนลเพื่อเป็นกำลังใจ
ไม่ต้องมาพูด
ให้กับป้ารัตนาหน่อยนะ
มึงนะคนเขาทำร้ายมึงกันหมดเนี่ย